ดีใจมากเลยนะคะ ตอนนี้พ่อพ่อแม่แม่หลายบ้านนะคะ ที่ฟังคำแนะนำของหนิงแล้วก็ซื้อตัวแคลเซียมชิลของ Auswell Life ไปให้ลูกๆทานนะ แล้วทุกคนก็บอกกลับมาบอกว่า โอ้โห ทานไปนะ ระยะเวลาครึ่งปีเนี่ยสูง 4-5 เซนก็คือเอาง่ายๆว่าเฉลี่ยว่าทานแคลชิลอย่างสม่ำเสมอต่อเนื่องนะคะวันละ 1-2 เม็ดเนี่ยเดือนหนึ่งอาจจะสามารถสูงขึ้นได้เกือบ 1 เซนต่อเดือนหนึ่งเลยนะคะ ภูมิใจมากๆแล้วก็ดีใจมากๆค่ะเข้าใจเลยค่ะ สถานการณ์ตอนนี้นะคะ บอกว่าในคนรุ่นอย่างเราเนี่ยบางทีพ่อแม่หลาย ๆ บ้านไม่สูง แต่สมัยเนี่ยความสูงคือโอกาส แล้วอยากให้ลูกสูง แล้วถ้าพ่อแม่ไม่สูงลูกสามารถสูงด้วยได้ไหม บอกเลยว่าลบล้างความคิดนี้ไปเลยนะคะ เพราะว่าพ่อแม่ไม่สูง อันนั้นเป็นส่วนกรรมพันธุ์ 60% ในส่วนของ 40% ที่เราต้องเสริมทั้งโปรตีน เสริมทั้งแคลเซียมให้ลูกเนี่ยแล้วเสริมทั้งเรื่องของการมีวินัยในเรื่องของการนอนนะ อันนี้บอกว่าพ่อแม่ต้องช่วยแล้วทานแคลชิลตัวนี้ เป็นตัวช่วยที่ดีมากๆ แล้วเขาลองเอางี้ ลองกันมาเยอะแล้วนิลินนี่ก็คือเป็นผลหนึ่งของการลองตัวนี้นะคะ แล้วบอกเลยว่าวันนี้นิลินสูงนำหนิงไปเรียบร้อยค่ะ และแคลชิลตัวนี้ของ Auswell Life นะคะ เป็นการผลิตและนำเข้าจากประเทศออสเตรเลียนะคะ มีฮาลาล มีอย.ไทยนะคะ และตัวนี้พิเศษกว่าตัวอื่นยังไง เพราะไม่ใช่แคลเซียมอย่างเดียวค่ะ เขายังมีในส่วนของ D3 D3 จะช่วยนำพาให้แคลเซียมเนี่ยถูกนำไปใช้ได้อย่างหมด ได้อย่างล้ำลึก ได้อย่างจริงในส่วนของกระดูกนะคะ และเนี่ยหนิงจะใช้คำว่าตัวช่วยยืดกระดูกให้กับนิลินนะคะ 1 เม็ดเนี่ยนะคะ เท่ากับทานนมถึง 2 แก้ว แล้วคนที่แพ้นมวัวไม่จำเป็นต้องกลัวเลยนะคะ สามารถทานได้ช่วงอายุวัยอย่างเงี้ยโดยเฉพาะณตอนนี้นะคะ ตั้งแต่อายุ 5 ขวบถึง 12 ขวบนะคะ ทานไปเลยวันละ 1 เม็ดอย่างนิลินตอนเนี้ยอยู่ในช่วงที่เขากำลังจะยืดตัวหนักๆแล้ว เท่ากับว่าช่วงอายุ 12 ถึง 15 ถ้าเป็นเด็กผู้หญิงนะ รีบอัดไปเลยวันละ 2 เม็ดส่วนเด็กผู้ชาย 12 ถึง 17 นะคะ ก็รีบอัดไปเลยค่ะวันละ 2 เม็ดโอกาสที่จะทำให้ลูกของคุณเนี่ยสูงขึ้นมีจริงค่ะ บอกเลยนะคะ อันนี้เนี่ยคนที่เอาไปใช้แล้วรีวิวกลับมามีแต่ความชื่นใจค่ะ และตัวนี้ปลอดภัย 100% นะ เพราะเป็นผลิตภัณฑ์ที่นำเข้าจากประเทศออสเตรเลียนะคะ และก็มีทั้งอย.ไทย อย.ออสเตรเลีย เกรดการผลิตคือการผลิตยา คนที่เป็นอิสลามฮาลาลสามารถทานได้ค่ะ แล้วทานง่ายมากๆ ถ้าจะทานแบบเคี้ยวนะ จะรสชาติเหมือนทานซูกัสเลยนะคะ เคี้ยวเป็นหนึบๆง่ายๆ รสส้มทานง่ายไม่คาวค่ะ